สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมได้แก่ชาวราศีกุมภ์ ตุล เมถุนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าชาวธาตุลมนะคะ คนรักเก่าคนเก่าๆของคุณเนี่ย คนคุยเก่า คนที่คุณเคยดีลด้วยนะคะ คนที่จบกันไปแล้วนะคะ คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เนี่ยแหละนะ เขามีข้อความอะไรอยากที่จะสื่อถึงคุณนะคะ คนเก่าๆของคุณนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ อยากให้เพื่อนๆรับฟังนะคะ เป็นแนวทางได้ ถ้ารู้สึกว่าพลังงานตรงกับของตัวเอง หรือรับฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุลมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ขอดูพลังงานของตัวคุณก่อนเลยนะ ชาวราศีกุมภ์ ตุล เมถุนนะคะ มีไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ ไพ่หนึ่งไม้เท้า แล้วก็ไพ่เดทนะคะ โอ้โห ตรงกับ topic เราสุดๆเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุลมในช่วงนี้นะคะ เรารู้สึกถึงอะไรที่มัน มีในเรื่องของคนเก่าๆขึ้นมาด้วยนะคะ ชาวธาตุลมหลายๆท่านนะ ก็อาจจะหมายถึงการที่คุณได้จบได้ปิดกับปัญหาปิดจ็อบกับอะไรบางอย่างไปแล้วนะคะ มีความรู้สึกว่าถ้ามันมีเรื่องของการจบไปแล้ว คนเก่าๆเนี่ยนะ ตอนนี้คุณก็อาจจะยังมีในเรื่องของการที่อาจจะนึกถึงคนเก่าๆบ้าง บางเวลานะคะ ซึ่งมันยังมี passion หรือมีอะไรที่ยังทำให้รู้สึกว่ามันยัง ตัดกันไม่ได้ขาดอะไรขนาดนั้นนะ พลังงานของคุณในช่วงนี้อาจจะไปโฟกัสที่ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เรื่องความสัมพันธ์อาจจะปล่อยวางกับการที่มันจบไป พยายามคิดว่า ปัญหาทุกๆอย่างหรือว่าเรื่องราวอะไรที่เป็นความรักความสัมพันธ์มันได้จบลงแล้วนะสำหรับตัวคุณนะคะ ไปโฟกัสกับหน้าที่การงานอย่างเต็มที่เลย แต่ในบางคนก็ต้องบอกนะว่าอาจจะมีนึกถึงเรื่องเก่าๆ มนขอขยายไพ่เดทหน่อยนะคะ ขอไพ่ขยายไพ่เดทหน่อยนะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ มีไพ่ King of Wands ค่ะ ราชาถือไม้เท้า เด็กถือดาบนะคะ ต้องบอกว่าตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าโอเคแหละ ปัญหามันได้จบแล้ว คุณได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว มันก็คือสำเร็จในรูปแบบของมันเองแล้วนั่นแหละนะ แต่ถ้าคนรักเก่าของคุณหรือว่าคนเก่าๆของคุณเนี่ย เขามีพลังงานของการที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความเด็ดขาด เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน เรามองว่าแนวโน้มคุณก็อาจจะนึกถึงเขาอยู่ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูที่พลังงานของคนรักเก่าหรือว่าคนคุยเก่าคนเก่าๆของคุณนะคะ ชาวธาตุลมนะ พลังงานของเขาค่ะในช่วงระยะเวลานี้เป็นยังไงเอ่ย มีไพ่5ดาบขึ้นมานะคะ ไพ่ King of Pentacles แล้วก็9เหรียญไพ่ราชา ราชินีถือเหรียญนะคะ มีทั้งราชาถือเหรียญ แล้วก็ราชินีถือเหรียญนะ คือต้องบอกว่าสำหรับคนคนนี้นะคะ คนเก่าๆของคุณเนี่ย เขาอาจจะกำลังมีเป้าหมายเนาะในเรื่องของการเงินนะคะ มาแบบเต็มที่มากๆในช่วงระยะเวลานี้ อยากจะสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับตัวเองนะคะ เขารู้สึกว่าถ้าเขายังมองหาคนรักในอุดมคติเขานะคะ มันก็มองว่าจะเป็นในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนั่นแหละ ทั้งเรื่องของการเงินการงานนะคะ ชีวิตเขาในช่วงนี้ถามว่ามันมีปัญหา มีอุปสรรคอะไรบ้างไหม มันก็มีแหละ แต่เขาก็พยายามจัดการหรือว่าหันไปโฟกัสกับที่เรื่องของความมั่นคงในชีวิตแทนนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าพลังงานของเขาจะเป็นยังไงอีกนะคะ คนเก่าๆของคุณน่ะ ชาวธาตุลม ในตอนนี้จริงๆเขาก็รู้สึกว่ามันมีความวิตกกังวล มีความเศร้า หรือว่าความรู้สึกว่ามันยังไม่ได้รับการเติมเต็มเหมือนกันนะคะ กำลังรอคอยข่าวสาร รอคอยการติดต่ออะไรบางอย่าง รอคอยข่าวดีบางอย่างอยู่นะ เขารู้สึกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายเหมือนกัน เพราะว่าเป้าหมายที่เขาตั้งไว้มันค่อนข้างยากนะคะ มาดูกันเลยว่าณตอนนี้นะคะ คนเก่าๆของคุณเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ชาวธาตุลม โอ้โห ไพ่เดทขึ้นมาเลย เหมือนชาวธาตุลมเลยอะ มีไพ่2เหรียญแล้วก็ไพ่ Knight of Swords นะคะ อัศวินถือดาบนะคะ เรามองว่าจริงๆเขามองว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ได้จบลงแล้วแหละ ถามว่ายังนึกถึงไหม มันก็ยังนึกถึงนะคะ แต่เขารู้สึกว่ามันก็เป็นการแก้ปัญหา เป็นอุปสรรคอะไรบางอย่างที่ คุณกับเขาได้ผ่านมันมาแล้วอะ แล้วก็เป็นการร่วมกันแก้ไขปัญหาในแบบที่เผชิญหน้ากับปัญหาแล้วนะคะ มีไพ่2เหรียญขึ้นมาเหมือนกับเขาพยายามที่จะ balance ความรู้สึก balance ความสัมพันธ์ ที่ตัวเองรู้สึกอยู่ณตอนเนี้ย ไม่ได้หมายความว่าตัดคุณขาดเลยนะ แต่ว่าเขาพยายามหาจุดกึ่งกลางให้เขาอยู่จุดที่โอเคที่สุดนะคะ ขอดูหน่อยว่าคนคนนี้นะเขามี ข้อความอะไรที่อยากจะสื่อถึงชาวธาตุลมบ้างนะคะ คนรักเก่าของคุณนะ คนเก่าๆของคุณเขามีข้อความอะไรที่อยากจะสื่อถึงชาวธาตุลมคะ มีไพ่ราชาถือไม้เท้านะคะ ไพ่5ถ้วย ไพ่3ดาบ แล้วก็ไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ มีราชาถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้าขึ้นมานะคะ จริงๆถ้า จะพูดกันตามตรงนะ ความรู้สึกของเขาณตอนนี้นะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเสียดายกับเหตุการณ์หรือสิ่งที่มันผ่านมาในอดีตเนาะ ไม่ใช่ว่าตัวเขาจะเริ่มต้นใหม่ได้ 100% หรอกค่ะ แต่แค่ณเวลานี้เขารู้สึกว่าสถานการณ์ที่เคยเจอที่เคยพบมาระหว่างที่ คุณกับเขาเคยใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้ร่วมกันน่ะ มันเป็นอะไรที่มีความหนักหน่วง มีความเจ็บซ่อนอยู่นะคะ ในหลายๆเหตุการณ์มันทำให้เขาหวนนึกถึง สิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะ กับสถานการณ์ปัจจุบันที่เขากำลังเจอในช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะรู้สึกว่า ช่วงเวลาที่เขาคบกับคุณน่ะ มันมีอะไรหลายอย่างที่มันหนักหน่วงมากๆ หรือรู้สึกเศร้า รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวัง เขามีความผิดหวังมากมายเลยนะคะ แล้วก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่สามารถที่จะ เอาออกไปจากความรู้สึก มันก็จมอยู่กับอดีตเหมือนกัน รู้สึกเสียดาย ไม่น่าทำแบบนั้น ไม่น่าทำแบบนี้อะนะ มีไพ่เด็กถือไม้เท้าขึ้นมา แล้วก็ราชาถือไม้เท้าขึ้นมานะคะ ถามว่าณตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเนี่ย เขา จริงๆเขายังเจ็บอยู่นะ เขายังรู้สึกว่าเขาก็เสียดายแหละกับเรื่องราวสถานการณ์เหตุการณ์ที่ผ่านมา แต่ว่าคนเรามันก็ต้องเดินหน้าไปตาม passion ชีวิตของตัวเอง ต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ต้องเริ่มที่จะมองหาความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเอง เราจะอยู่กับที่เพื่อมีความเจ็บช้ำ มีความเศร้า กัดกินอยู่ในใจตลอด มันก็คงยากนะ มา เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมหน่อย เขามีอะไรอยากจะบอกกับชาวธาตุลมอีกคะ คนคนนี้นะ คนเก่าๆของคุณเนี่ย เขามีอะไรอยากจะบอกกับชาวธาตุลมอีกคะ ดูแล้วพลังงานเขาเหมือนยัง มีความรู้สึก นะคะ ยังมีความรู้สึกถึงเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นะ แล้วมันอาจจะเป็น ความรู้สึกที่มันยังอยู่ในใจนะ 9 ไม้เท้านะคะ 10 เหรียญ 7 ถ้วยนะคะ แล้วก็ The World นะคะ คนคนนี้นะ เขาอยากจะบอกคุณว่าตอนนี้เขาก็คอยดูสถานการณ์ ดูสิ่งแวดล้อมประเมินในสิ่งที่เขาทำในชีวิตประจำวันเขาทุกอย่างนั่นแหละ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ตอนที่เขาอยู่กับคุณ หรือความรู้สึกที่มีกับคุณน่ะ จริงๆมันมีความรู้สึกที่มีความสุขนะ มันมีช่วงเวลาที่เราได้เติมเต็มซึ่งกันและกัน มีช่วงเวลาที่เขารู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าคุณก็เหมือนบ้านหลังที่2แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วอะเราต่างคนก็ต่างมีโอกาสมี choice มีทางเลือกอะไรต่างๆมากมายนะ จริงๆมันก็ไม่แปลกหรอกที่เราจะปล่อยมือกันไป เพราะว่าเราลองประเมินสถานการณ์ดูกันแล้วน่ะ เราก็พอจะรู้แล้วแหละว่าตัวเราเองทั้งสองคนก็อาจจะยังต้องการอิสระหรือว่าต้องการแนวทางชีวิตความสำเร็จ ที่มันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันหรือว่าในรูปแบบของตัวเองนะคะ ยังอยากที่จะไปยังอยากที่จะมีอิสระหรือว่า รู้สึกว่าเป้าหมายมันยังไม่ได้เห็นกันในอนาคตนะ เพราะว่าทั้งสองคนนะคะมันมองว่ามีความคาดหวังในเรื่องของการประสบความสำเร็จในชีวิต แต่มันอาจจะยังไม่ได้มาบรรจบกันในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วมีความรู้สึกอะไรที่เขาอยากจะบอกคุณอีกคะ เขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกกับชาวธาตุลมอีกไหมเอ่ย คนเก่าๆของคุณนะ มีข้อความอะไรที่อยากจะฝากบอกถึงคุณอีกไหมคะ มีไพ่ The Fool ขึ้นมานะคะ เหมือนเมื่อกี้เลยมีพลังการเป็นอิสระด้วย The Wheel of Fortune 9 เหรียญนะคะ โอ้โห ช่วงเวลานี้นะ เขาอยากจะบอกคุณว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขเถอะทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอย่างเต็มที่เลย อย่างที่คุณเคย อยากทำมาตลอดนะคะ พอถึงช่วงเวลาจังหวะที่ใช่ชีวิตมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว ถ้าเรายังมีโอกาส ถ้าเรายัง มีความเป็นคู่กันเนี่ย เดี๋ยวมันก็วนกลับมาเจอกันอยู่ดีแหละ แต่ถ้า ณ ช่วงเวลานี้มันไม่ใช่อะ ก็แค่ใช้ชีวิตตัวเองให้มีความสุข ตัวเขาเองนะคะ ก็ไปโฟกัสที่เรื่องของการงานการเงิน หรือว่าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขดีกว่า คือเขาพยายามที่จะแฮปปี้กับตัวเองแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องไปโฟกัสกับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้มันรู้สึกว่าวุ่นวายหัวใจนะคะ คือถ้ามีความรักเข้ามาดีๆ ก็โอเค เขาก็พร้อมเปิดโอกาส แต่ถ้ารู้สึกว่ายังไม่เจอใครที่ใช่ ยังไม่เจอใครที่โดน คนคนนี้เขาก็รู้สึกแฮปปี้มีความสุขด้วยตัวเองแล้วเนาะ เพราะว่าชีวิตมันแทบจะครบหมดแล้วทุกด้านน่ะนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะว่า แล้วหลังจากนี้นะคะ จะมีการ take action อะไรมาถึงคุณไหม คนเก่าๆของคุณน่ะนะ ชาวธาตุลม จะมีการ take action อะไรมาถึงคุณไหม คนเก่าๆของคุณนะคะ สี่ถ้วยจ้า เด็กถือไม้เท้านะคะ แล้วก็3เหรียญค่ะ มันมองว่าตัวเขาน่ะจะตระหนักหรือว่ารู้สึกว่า ทบทวนกับสถานการณ์อะไรเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมานะคะ และพยายามที่จะพัฒนาตัวเองมากกว่าในทักษะหลายๆด้าน พัฒนาความรู้สึกหรือ สิ่งต่างๆอะค่ะ เป็นเรื่องของการฟื้นฟูเยียวยาดูแลจิตใจตัวเองให้มันอยู่ในจุดที่มันโอเค เหมือนเขาน่าจะหันไปโฟกัสกับในเรื่องของการเงินการงานนะคะ ทำให้ตัวเองมีเงินเพิ่ม มีทักษะต่างๆที่เพิ่มพูนนะ เหมือนกับเป็นแนวทางบวกๆในเรื่องของการเอาพลังงานบวกการ พัฒนาตัวเองให้ไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาก็มองว่า นะการ take action ของเขาหลังจากนี้ก็คือการที่ ทำให้การแยกจากกันของทั้งคุณและเขาเนี่ยมันไม่ได้สูญเปล่า คุณก็ดีขึ้น เขาก็ดีขึ้นในรูปแบบของตัวเองเป็น best version น่ะนะคะ เขาไม่ได้โฟกัสหรือว่าสนใจว่าจะต้อง take action อะไรในความสัมพันธ์นี้แล้วอะนะ คนคนนี้เหมือนกับว่า อาจจะใช้คำว่าเบื่อหน่ายหรือใช้คำว่าอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขาต้องพยายามทำอะไรแล้ว เพราะที่ผ่านมาก็อาจจะทำอย่างเต็มที่แล้วอะนะคะ เป็นช่วงเวลาของการที่หันกลับมามีแรงบันดาลใจให้ตัวเอง หันกลับมามีความสุขสดชื่นให้ตัวเอง ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์แล้วเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะ ว่าแนวโน้ม outcome จะเป็นยังไงนะ King of Earth ค่ะ มีไพ่ราชาถือเหรียญ มีไพ่สองถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่อีโก้นะคะ มันมองว่า แนวโน้มนะ ต่างคนก็ยังต่างมีในเรื่องของ การเป็นตัวของตัวเองนะคะ การเป็นตัวตนของตัวเองที่มันยังอาจจะ เรียกว่าสูงอยู่นะคะ มีโอกาสของการปรับความเข้าใจไหม อาจจะมีการได้มาพูดคุยกัน อาจจะมีการได้มา ทำความเข้าใจกันเหมือนกัน อาจจะ เรียกว่าเป็นการพูดคุยที่คุณรู้สึกว่ามีบางอย่างที่เราพอที่จะเข้าใจได้บ้าง พอที่จะคลิกได้บ้าง รู้สึกพึงพอใจแล้วแหละกับณจุดนี้นะคะ แล้วก็จะไปโฟกัสกันที่ในเรื่องของความมั่นคง ความสำเร็จนะคะ ถามว่าความสัมพันธ์นี้มันจะยังคงอยู่ไหม มันมองว่ามันคงอยู่นะ แต่มันอาจจะเป็นในสถานะใดที่คุณรู้สึกว่า มันโอเคแล้ว ณ จุดนี้นะคะ ไม่ได้แบบ อยากที่จะให้พัฒนาหรือว่าเป็นอะไรในรูปแบบที่คุณเคยคาดหวังไว้ในเมื่อก่อนนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูเป็น Oracle Card นะคะ ให้กับชาวธาตุลมกันนะคะ ไพ่ Oracle Card ให้ชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ตุลเมถุนนะคะ มีไพ่ Protest ขึ้นมานะคะ มีไพ่ Tree Let them go และ Billion นะคะ บอกเลยนะจ๊ะว่ามีเป้าหมายอะไร อยากทำอะไร คิดว่าอะไรที่มันถูกที่มันต้องที่มันควรนะคะทำได้เลย แล้วก็ มีเป้าหมายอะไรค่ะ เขียนมันออกมาได้ หรือว่าทำมันให้เกิดขึ้นได้เลย คือชีวิตของคุณ เรื่องราวความรักทักษะอะไรต่างๆในชีวิตของคุณ มันเป็นสิ่งที่คุณสามารถที่จะ เขียนมันขึ้นมาเอง และกำหนดเป้าหมาย กำหนดทิศทาง กำหนดความสำเร็จของคุณได้ อะไรที่มันไม่โอเค ที่มันอยู่แล้วมันไม่สบายใจ สถานการณ์อะไรที่มันไม่แฮปปี้นะคะ ก็แค่ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปเท่านั้นเองนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูเป็น ตัว Chakra Love นะคะ ตัวการ์ดนะ มาหมดไม่ได้ใช้นานแล้วนะ ตัวนี้ต้องบอกเป็น crystal card นะคะ สวยงามมากๆนะคะ เรามาดูกันว่า card อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ จะได้เป็น card ใบไหนนะ สำหรับชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลม ชาวราศีกุมภ์ ตุลเมถุนนะคะ ขอคำแนะนำให้ชาวธาตุลมค่ะ ได้ไพ่ Oneness นะคะ Oneness Fearlessness Strength นะคะ โอ้โห ชาวธาตุลมค่ะ ต้องบอกว่าตัวคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ อยากให้มั่นใจในตัวเอง อยากให้เห็นคุณค่าในตัวเองเลยนะคะ เป็นช่วงเวลาของการที่ คุณนะจะต้องมีความกล้า มีความมั่นใจแล้วนะคะ เปลี่ยนความกลัวนะคะ ให้เป็นความกล้า เปลี่ยนความกังวลอะไรต่างๆ ความวิตกกังวลของคุณนะ ให้มันเป็น ความกล้าที่คุณจะเผชิญกับปัญหาต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตที่เข้ามา กับสิ่งที่คุณกำลังต้องเจอต่อไปเนี่ย มันมีอะไรอีกมากมายนะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว คุณเห็นคุณค่าในตัวเองก็พอ คุณเป็นคนที่ มีศักยภาพ เป็นคนที่มีคุณค่านะคะ แล้วสิ่งดีๆ สิ่งต่างๆ เนี่ย ความสำเร็จที่คุณรอคอยมันวิ่งเข้ามาหาคุณได้อย่างแน่นอนนะ เชื่อมั่นเลยค่ะว่าตัวคุณเป็นคนที่ มีความเข้มแข็ง เป็นคนที่ มีความแข็งแรง ทั้งในเรื่องของ ภายนอกแล้วก็จิตใจ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตใจของคุณมันมีความแข็งแรง มีความแข็งแกร่ง ตัวคุณเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าหาได้ยาก ในโลกใบนี้ แล้วบอกเลยว่า สิ่งที่สำคัญที่สุด ต่อให้คุณไม่เห็นว่าส่วนไหนตรงไหนต้องการคุณนะ แต่บอกเลยคุณน่ะเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล เป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้นะคะ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นมาตลอดนะ เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ บอกเลยว่ารักตัวเอง มอบสิ่งดีๆให้ตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวกับอุปสรรคอะไรแล้วจ้ะ สิ่งดีๆกำลังจะวิ่งเข้ามาหาคุณแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุลมทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านด้วยนะคะ ก็ขอให้คลิปนี้นะ เป็นพลังงานบวกๆนะคะ เป็นพลังงานดีๆให้กับทุกคน รับเอาพลังงานบวกๆไปเลยนะคะ เป็นข้อความนะคะ จากคนที่คุณอาจจะอยากรู้ว่าตอนนี้เขาคิดอะไรเป็นยังไงนะคะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ เราจะ happy หรือไม่ happy นะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองเนาะ มาดูลัคนาราศีแล้วกันนะว่าจะตรงกับที่คุณคิดไว้ไหมนะคะ มีชาวราศีมีนนะคะ ลัคนาราศีมีนได้ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก แล้วก็ชาวราศีตุล ลัคนาตุลนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ